สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ วันนี้พูดถึงตัวตึงของแมนยูเด็กสร้างจาก Academy อย่างมาคัส แรชฟอร์ดกันสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นกับนักเตะของเรารายนี้ยังไงบ้าง แต่ว่าล่าสุดนะคะทาง Daily Mail เนี่ยก็มีการรายงานนะคะว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยขายมาคัส แรชฟอร์ดด้วยราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ ถ้าจำกันได้ตอนที่ช่วงแรชฟอร์ดมีข่าวนะคะกับปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนั้นค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ได้ แต่ว่าด้วยผลงานหลาย ๆ อย่างนะคะ มันก็อาจจะทำให้แมนยูต้องเออพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอหลาย ๆ อย่างที่เข้ามา ซึ่งต้องบอกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์นี่ลดลงจาก สอง ซีซั่นที่ผ่านมาเลยเนาะ เพราะว่าช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ตอนเอริค เทน ฮากเข้ามาทำทีมแรก ๆ ค่ะ ช่วงนั้นมาคัส แรชฟอร์ดนี่ถือว่าโอ้ผลงานดีมาก ๆ นะคะ เพราะว่ายิงไป สามสิบ ประตูจาก ห้าสิบหก นัดในทุกรายการ แล้วตอนนี้ในยุคของรูเบน อโมริมเองเนี่ยมันก็มีการจำกัดในเรื่องของรายรับรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า ทางบอร์ดเองก็มีการบอกว่าจะไม่ได้มีการเสริมนักเตะให้กับรูเบน อโมริมมากมายแบบที่เคยผ่านๆมา เพราะว่าอย่างชุกในยุคของเอริค เทน ฮากเนี่ยก็ใช้เงินไปค่อนข้างมหาศาลเลยในการดึงนักเตะเข้ามา และอาจจะด้วยผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดรวมไปถึงเรื่องของมันมีกฎของทางพรีเมียร์ลีกนะคะที่สโมสรเนี่ยจะสามารถขายนักเตะจาก Academy แล้วก็จะได้รับกำไรแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนักเตะที่นี่แหละมาจากเป็นแบบเด็กสร้าง ซึ่งแมนยูเองก็ไม่ได้อยากจะขายอเลฮานโดร กรานาโชไม่ได้อยากจะขายคอบบี้เมนู เพราะฉะนั้นแรชฟอร์ดจึงเป็นตัวเต็งๆเลยที่มีข่าวมาว่าแมนยูนั้นต้องการจะปล่อยนะคะ ซึ่งแรชฟอร์ดเองเนี่ยก็อยู่กับแมนยูมาตั้งแต่ตอน เจ็ด ขวบนะคะ เราก็เห็นภาพของเขามานานละ ฤดูกาลนี้ลงสนามไป ยี่สิบสาม นัด แต่ผลงานก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันไป แต่ว่าค่าตัวเนี่ย โอ้โห หลังจากที่ขยายสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ค่าตัวก็อัพขึ้นไปอีก สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาจจะเรียกว่าเป็นค่าเหนื่อยละกัน แต่ถ้าถามความเป็นไปได้นะคะ ในช่วงตลาดเดือนมกราคมเนี่ยปอว่าน่าจะยังไม่สามารถปล่อยมาคัส แรชฟอร์ดได้หรอก แต่เพียงแต่ว่าก็เป็นการเหมือนโยนหินเนาะถามทางใครที่มีข้อเสนออะไรยังไง ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะคะว่าอ่ะหนึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เคยมีข่าวกันหรือไม่แน่อาจจะเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลก็ได้ที่อยากจะได้ตัวมาคัส แรชฟอร์ดไปร่วมทีม แต่มันก็เป็นการคาดการณ์ของสื่อนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสโมสรใดที่ไหวในการที่จะดึงตัวมาคัส แรชฟอร์ดไปร่วมทีม ซึ่งก็เชื่อว่าแมนยูเองเนี่ยก็ต้องการที่จะเพิ่ม add-on หลายๆอย่างเพื่อให้ได้กำไรกลับมามากกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาบอกกันว่านอกเหนือจากเ, เรื่องของฟอร์มในสนามแล้วก็กฎการเงินแล้วเนี่ยพฤติกรรมนอกสนามของมาคัส แรชฟอร์ดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางต้นสังกัดอย่างแมนยูเนี่ยมีความกังวลแล้วก็อาจจะอยากขายมาคัส แรชฟอร์ดออกไปนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะรายนี้อยากจะเก็บไว้หรือว่าอยากจะขายลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูค่ะ